ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเราและเราสัญญากับท่าน รับรองได้เลยว่าของดีๆ
ครับ
ของเด็ด ๆ ของอร่อยมาในรายการนี้แน่นอน
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเรียนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ว่าใครนะฮะเวลาพูดพูดถึงแต่ตัวเองเท่านั้นนะรายการนี้เราไม่ได้รับตังค์เราไม่ได้โปรโมทเราไม่ได้อะไร
ครับ ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นคือเราเลยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกแบบแท้จริงอร่อยมา
ครับ
ไม่อร่อยเราก็ไม่ได้ว่าเราก็
ใช่
อ่า
กราบขอโทษหรืออะไรก็ตามเรามีวิธีเราจะพูดของเราล่ะ
แต่ว่าครัวคุณ
ครับ
นะ
ต๋อยต้อง
อร่อย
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 ต้องอร่อย เราไปทำครัวคุณต๋อยเพลส
ครับ
ที่ The Crystal เอกมัยรามอินทราเราก็เอาแนวความคิดเนี้ยไปใส่เพราะฉะนั้นร้านค้าเนี่ยนั้นกว่า
ครับ
หกสิบ ร้านค้า
ครับ
ครับ
ผมการันตีได้ว่าอร่อยทั้งนั้น
ใช่ครับ
พื้นที่ที่เรารองรับเนี่ยนะฮะตั้งเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
ใช่ครับ แล้วมี
นั่งกันได้สบายๆ
สองร้อยกว่าที่นั่ง
ใช่
รถลาใครจะขับรถไปคุณผู้ชมสี่ร้อยกว่าคันจอดได้เลยนะครับผมและที่สำคัญ
ใช่หมายถึงขับไปทีเดียว สี่ร้อย กว่าคัน
โอ้โหถ้ามีความสามารถขนาดนั้นก็เชิญนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ
ครับนะ แล้วเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ
้
และที่สำคัญนะครับ
ใช่
ฟังปากให้ดีนะครับ เราเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันครับ
แม่ยิ่งทำยิ่งคิดถึงนะยิ่งทำยิ่งคิดถึงคิดถึงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยเพลสสั้นไปได้เลยเช่นเช่นเดียวกันในวันนี้
ครับ
โอ้โห
วันนี้ไม่ได้อยู่ที่ครัวคุณต๋อยเพลสหรอกแต่ว่าในกรุงเทพไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเด็ดๆดี
อ่า
เราจะไปครับ
ๆเราจะไป
ต้องไป ต้องไป
เราไปเชิญเข้ามา
เราส่งทีมล่าของเราไปครับส่งทีมล่าเป็นโปรดิวเซอร์ของเราเป็นโปรดิวเซอร์จริงๆเลยฝ่ายนี้
ครับ
ฝ่ายที่หาว่าอะไรอะไรที่ไหนยังไงเขาอร่อยกันบ้างเราจึงทำช่วงที่ชื่อว่าอร่อยแถวนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพ
ใช่ ครับ
ครับ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราใช้ชื่อช่วงว่า
ไม่กิน
ไม่กินถือว่า
ถือว่า
ถือว่าผิด
ผิด
ผิดใช่ไหมฮะแต่วันนี้เป็นคิวของกรุงเทพ และในกรุงเทพวันนี้เราจะพาท่านไปที่ไหนเราจะพาท่านไปที่นี่ครับไปที่
ทองหล่อ
ทองหล่อร้าน Royal Kitchen ทองหล่อครับเข้าซอยสุขุมวิทห้าสิบห้าหรือซอยทองหล่อไปประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจะเห็นโรงแรมนิโก้กรุงเทพนะครับอยู่ด้านซ้ายมือกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นสามจะเจอเลยครับปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยครับร้านนี้นะครับเปิดให้บริการอาหารจีนกวางตุ้งมาอย่างยาวนานเกือบสี่สิบปีนะครับด้วยคุณภาพและบริการที่ใส่ใจทุกรายละเอียดปรุงด้วยเชฟชาวฮ่องกงนะครับเจ้าของต้นตำรับแท้ๆเลยเมนูเขามีทั้งหมูหันฮ่องกงกุ้งทอดครีมสลัดในรังเผือกกระเพาะปลาเนื้อปูหม้อหินอันนี้รสกลมกล่อมมากครับปลาเก๋ามุกนึ่งซีอิ๊วตบท้ายด้วยของหวานสูตรพิเศษนะครับพุทราจีนทอดครับส่วนเมนูที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือเป็ดปักกิ่งนั่นเองครับเคล็ดลับนะครับเขาจะใช้เป็ดคัดไซส์ประมาณสามกิโลกว่าครับทำด้วยกรรมวิธีที่พิถีพิถันแบบดั้งเดิมเลยนะฮะหนังจะตึงสวยกรอบอร่อยสีสันน่ากินมาก บริการแล่และเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับพร้อมกับแป้งนุ่มๆผักเย็นๆนะครับแล้วก็น้ำจิ้มสูตรลับนะครับต้นตำรับจากฮ่องกงเขาบอกว่าสุดๆครับคำนี้ส่วนเนื้อเป็ดเนี่ยก็เอาไปทำอาหารได้หลายเมนูนะครับทั้งทอดกระเทียมผัดพริกไทยดำราดหน้าข้าวผัดเมี่ยงเป็ดแสนอร่อยครับเลือกเมนูกันได้ตามใจชอบเลยครับร้าน Royal Kitchen ทองหล่อนะครับชั้นสามโรงแรมนิโก้กรุงเทพวันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
แล้วบอกตรงๆว่ากราบขอบพระคุณนะครับที่ทางร้านให้เกียรติกับรายการเรานำอาหารมาปรุงให้สดๆร้อนๆและที่สำคัญทั้งร้านเลยครับมานั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดี
ใช่ นี่เลยครับ
รุ่นสองครับคุณเก
ครับ
นี่เจ้าของจริงๆท่านผู้ชมฟังจะงงว่าร้านนี้มีประวัติศาสตร์มากว่ากว่า
รซครับ
สี่สิบ ปี
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมมาอยู่นิโก้นิโก้ยังไม่ถึง สี่สิบ ปี
อ่า
เขาย้าย
ร้านเดิมอยู่ที่
ที่สาทรค่ะ
จากสาทรครับ
ใช่
ใช่
จาก
เดี๋ยวต้อง
ย้ายมา
ฟังให้เข้าใจก่อน
สาทร
เดี๋ยวท่านจะเอ๊ะโรงแรมนิโก้ไม่ได้เก่าแก่ขนาดนั้น และอยากจะบอกนิดนึงนิโก้เขารวมอาหารอร่อยจริงๆนะ
ใช่ชั้นสามอ่ะ
ทุกชั้นเลยครับ
โอ้โห
เจ้าของโรงแรมเขามีความคิดยังไงไม่ทราบผมไม่ได้ได้อะไรจากเขาเลยนะ
คุณภาพ
ไม่เกี่ยว
อ่า
แต่ผมไม่กินนิโก้ฮะผมไม่กินฮะไม่ว่าจะเป็นชั้นสองชั้นสามซึ่งชั้นสองส่วนใหญ่จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะเยอะเลยใช่ไหมใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเค้กดีๆร้านเค้กข้างๆตรงนั้นแล้วก็ยังจะมีชั้นนี้มาเจอนี่อีก
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอ้
Royal Kitchen ทองหล่อ
เราจะคิดท่านผู้ชมฮะไปไม่มีคำว่าผิดหวังที่นั่น แต่ที่แน่ๆวันนี้ที่มาพูดถึงตรงนี้คือ
นี่ฮะ
เป็ดปักกิ่งครับ
เป็ดปักกิ่ง
ไม่ได้เลยท่านผู้ชม อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดของเขาบอกเขาเด็ดดีนี่ฮะอยู่นี่ฮะน้ำอ๋อคุณมีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเชฟนะครับก็เชฟเชฟผาง
นี่ครับ
ใช่
ใช่นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นแหละครับ
เชฟผางก็เป็นคนแบบนั่งทำให้เราเชฟผางนะครับสวัสดีครับเออช่วยเชิญ
ไม่ต้องฮะพูดไทยได้ฮะพูดไทยได้ฮะพูดไทยได้ฮะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง เพื่อยัง
ไม่เราอะไม่ควรพูดภาษาจีนพูดภาษาไทยเนี่ยเรายังพูดรู้เรื่องเลย
ใช่ ใช่ ใช่ยังพูดไม่รู้เรื่องและยังพยายามจะไปพูดภาษาจีนอีกนี่ครับ
ผมย้ำนะคุณผู้ชมครับถ้าคนที่ชื่นชอบอาหารจีนแบบในสไตล์กวางตุ้งแบบฮ่องกงแบบนี้นะฮะนี่คือ Royal Kitchen ทองหล่อชั้นสามโรงแรมนิโก้กรุงเทพครับ
คุณกินเถอะ
ครับ
เป็นไง
ไม่จะบอกว่าคุณผู้ชมหนูแปลกใจมากว่าเฮ้ยซีอิ๊วหวานของเขาหนูว่าน่าจะทำเองใช่ไหมครับ
มันแหงอยู่แล้วปรุงเองนะปรุงเอง
โอ้คือแบบ คือแบบมันไม่เหมือนซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานทั่วไป
เดี๋ยวก่อนเป็ดเราทำเองเปล่าครับ
เป็ดทำเอง
เป็ดเราก็ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ
จริงๆเหรอฮะ
ทำเองจริง
ใช้ไซส์สามโลกว่า
ไม่ได้ซื้อแบบว่าที่เขาขายกันทั่วๆไปแล้วมาจริงๆเราทำเอง
ๆทำเองค่ะ
น้ำจิ้มนี่ทำเองเปล่าครับ
ทำเองค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านกินเป็ดปักกิ่งที่เขาว่าแน่ๆว่าอร่อยอร่อยไม่ได้ว่าใครนะเขาก็ยังอร่อยอยู่อย่างนั้นนะ
จริง
ฮะ
ที่นี่ไม่เป็นรอง
ใช่
กล้าพูดว่าที่นี่ไม่เป็นรองจิ้มอีกเลยครับพอพูดจิ้ม
จริง เนาะ
เพราะผมเพราะผมก็ผมก็ถามเกสว่า
อีกเลยครับ แต่คุณลืมอย่างหนึ่งนะฮะ
อะไร
คุณไม่ได้เอามัสตาร์ดมาให้ผมนะฮะผมจะตีคุณนะฮะคุณนะฮะมัสตาร์ดไม่เอามา
มีมีที่ร้านมีที่ร้านมี
ที่ร้านมีไหมฮะ
นี่
มี
มีค่ะ
ที่ร้านมีนะฮะวันหลังที่ร้านมีเอามาด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นรองใครการันตีได้ว่าไม่เป็นรองใครจริงอร่อยจริงๆฮะเป็ดปักกิ่งเขาได้ใจจริงแต่เวลาเราจะพิสูจน์อะไรกันสักอย่างไอ้นี่เป็นตัวพิสูจน์เลยครับ
อ่า
ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนี่ร้อนจีเลยนะฮะนี่ร้อน
หนูเชื่อ หนูเชื่อ
อะไรอ่ะอันนี้อะไร
ร้อนร้อน
It's ไม่ใช่นะ for the here
เขาเรียกว่า
ไข่หงส์ป่ะ
ไม่ใช่ไข่หงส์บ้านคุณเนี่ย
ไม่ใช่
ข้าวเหนียวงาทอด
อะไรเป็นเผือก
มันอร่อยจริง
โอ้โห เผือกอร่อย
แล้วมันมีไข่ด้วยฮะ
อร่อย
ไม่มีที่ไหนเหมือน
อร่อย
ลองไปร้านนี้ลองฮะ เชื่อผมมันพิสูจน์ฝีมือจริงๆชื่อ Royal Kitchen ทองหล่ออยู่ที่โรงแรมนิโกชั้นสาม
ฮะ
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณจริง
ขอบคุณ
อืม
ๆอันนี้
ค่ะ
จะเอากลับก็เหนื่อยนะ ใช่ไหมโอ้โหวุ่นวายตายอย่าไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเลยโอเค
เอา เราจะทำยังไงเหรอ
เราจะเอาไว้สิ
อ๋องั้นงั้นตรงนี้อ๋อเอาไม่พูด
<laughs> อย่าพูดต่อแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้วอ๋อจะเอาตรงนี้ตัดไปเลยโอเคครับพักตรงนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ข้าวต้มกระเพาะหมูครับ มันโบราณโบราณมากเลยนะฮะ
มันกลมกล่อมหอมอร่อยเหลือเกิน
ไม่มีคำว่าผิดหวัง
แล้วมันก็เป็นความแตกต่างเป็นรสชาติที่ลงตัว
ได้ครับ
นะ
ได้เลย รับเต็มที่
โอ้เนี่ยดูดิ ครัวคุณต๋อย